วันนี้เรามาอยู่กับ Router จากทาง ASUS นะครับ ชื่อรุ่นว่า RT-AC ห้าสิบเก้า ยู ตัวนี้จะเป็น วี สอง นะครับ ตัวนี้จะเป็น Wireless AC หนึ่งพันห้าร้อย ประสิทธิภาพและการใช้งานจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง และคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆจากเรา
ไฟสถานะของตัวเครื่องนะครับ ก็อยู่ทางด้านหน้าด้านบนตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ไฟก็จะเป็นไฟสีฟ้านะครับ ด้านข้างของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีรูระบายความร้อนอยู่ทั้งสองข้างนะครับ อย่างที่เห็นเลย เสาอากาศตัวนี้จะเป็นเสาแบบตายตัวนะครับ ไม่สามารถถอดได้ ด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีทางซ้ายสุดจะเป็น reset นะครับ on off switch แล้วก็ ดี ซี in ยู เอส บี ตัวนี้สามารถไปเสียบเป็น เอ ไอ Disc หรือว่าจะเป็น ยู เอส บี dongle ก็ได้นะครับ ปุ่ม ดับเบิลยู พี เอส พอร์ต แลน นะครับ ขา แวน แล้วก็พอร์ต แลน ตรงนี้อีก สี่ ช่องจะเป็น หนึ่ง กิกะบิตทั้งหมดเลยนะครับ เปิดเครื่องมานะครับ มีเครื่อง Connect อยู่ หนึ่ง เครื่องนะครับ Idle ตรงนี้กินแรมไปอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ อย่างที่เห็นเลย ระยะใกล้ๆนะครับทำ speed ได้อยู่ที่ เจ็ดร้อย เมกะบิต per sec นะครับ ส่วนชั้น สอง ที่ผมลองทดสอบจะอยู่ได้ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย เมกะบิต per sec ครับ ประสิทธิภาพการใช้งานเจ้าตัวนี้นะครับ ระยะใกล้ๆก็อยู่ที่ เจ็ดร้อย กว่านะครับ ส่วนชั้น สอง ก็อยู่ที่ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย ถือว่าทำประสิทธิภาพได้ดีนะครับสำหรับ Wireless เอ ซี ตัวนี้ ส่วนตัวนี้นะครับก็อาจจะไม่เหมาะสำหรับคนที่มีบ้านขนาดใหญ่หรือว่ามี device เยอะๆนะครับ เพราะว่าแรมที่เขาให้มามีแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เท่านั้นนะครับ มันเพียงพอสำหรับใช้งานไม่กี่คนอะไรอย่างนี้ก็เพียงพอนะครับ ราคาเจ้าตัวนี้อยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ ยังไงก็ลองไปหาซื้อกันดู วันนี้ยังไงต้องขอบคุณทางบริษัท ASUS ด้วยครับที่ส่ง product ตัวนี้มาให้ผมได้รีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ